สวัสดีกับเราช่องจูนี่จอมแก่น วันนี้จูก็จะออกไปเดินเล่นข้างนอกนะคะ แต่จะไม่ใช่การเดินเล่นธรรมดานะคะ เพราะจูจะออกไปเดินเล่นหรือออกไปเดทกับไอดอลที่ชอบนะคะ ผ่านแอป AIS ห้า จี Play เอ อาร์ ที่สามารถสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริง ให้ feel เหมือนได้ออกไปเดทกับไอดอลหรือศิลปินที่ตัวเองชอบเลยนะคะ เนี่ยจูก็ได้ทำการโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ากดเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีคอลเลกชันเยอะมากนะคะ ที่เราสามารถมาเล่นกับ เอ อาร์ ได้นะคะ นี่เขาก็จะมีเป็นคอลเลกชันมาเลยนะคะ เดี๋ยวจูอ่ะก็จะออกไปเดินเล่นข้างนอกนะคะ แล้วก็เล่นกับเขานะคะ จูออกไปเดทนะคะ จูก็ไม่ลืมทุกๆคนนะคะ เพราะคลิปนี้นะคะผมจูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาเล่นกับทุกๆคนนะคะ ทุกคนก็ช่วยรอดูไปจนถึงท้ายคลิปนี้ด้วยนะ แอบ spoil นิดนึงนะคะว่าคลิปนี้จูมีของจะมาแจกทุกคนค่ะ เสี่ยจูแจกของแล้วนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้จูก็พร้อมแล้วนะคะผมงั้นเราก็ออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่า แทตอนนี้จูก็มาอยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะผมแล้วเดี๋ยวจูก็จะไปหามุมสวยๆเก๋ๆแล้วไปลองเล่นแอป AIS ห้า จี Play เอ อาร์ กันดูนะคะผมไปก็เดี๋ยวจูหามุมก่อนนะคะ ว่ามีมุมไหนที่มันแบบว่าพอที่จะให้จูถ่ายได้บ้างที่มันสวยๆนะคะ ตอนนี้นะคะจูก็จะเข้าไปในแอป AIS ห้า จี Play เอ อาร์ นะคะผมกดเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าในนี้มีคอลเลกชันเยอะมากนะคะ ที่เราสามารถมาร่วมเล่นแล้วมาถ่ายด้วยกันได้ จะเล่นตัวไหนดีเฮ้ยตัวนี้ดูน่ารักเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็ pan กล้องไปเลยค่ะ กดโอเค ก็จะเจอเขาอยู่ที่นั่นนะคะ นี่เฮ้ยเหมือนจริงมากทุกคน คือเหมือนเขาอยู่ที่นู่นเลยอะที่มันเจ๋งไปกว่านี้คือมันเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะคะ pan ไปอะเราก็จะเจอเขาเขาอยู่ที่ตรงนู้นนะคะเฮ้ยน่ารักมากเดี๋ยวจูลองตัวอื่นดูนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาลองของบิลคินดูนะคะ นี่เดี๋ยวจูกดมันไว้ที่ตรงนี้นะคะเฮ้ยเหมือนจริงมากทุกคนลองดูดิเหมือนแบบอยู่ที่ตรงนู้นเลยอะนี่แล้วก็หมุน สามร้อยหกสิบ องศาได้ แล้วก็จะเห็นว่าเขาอยู่ที่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวจูก็จะลองถ่ายดูนะคะ ว่ามันจะออกมาดูเป็นยังไง จูก็จะวางเขาอยู่ที่ตรงนู้น กดวาง นี่อยู่ตรงนู้น ยืนประมาณนี้หรือเปล่า รักเหมือนกันนะคะ มา มาลองดูผลงานกัน
รักเหมือนกันนะ
เฮ้ยพร้อมกันเลยอ่ะ ชอบ โอเค กด save ก่อนนะคะ สนุกอ่ะ เย้ happy นี่ โอเค เดี๋ยวจูเอามุมนี้นะคะ
ฟังเพลงด้วยกันไหมครับ
ชอบ ชอบมากเลยค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็ act หวานๆกับพีพีแล้วนะคะ จูก็มา act cool ๆกับบิวกินเรากันค่ะ
มาเร็วอุ๋งอุ๋ง มาไหมครับ
ตอนนี้นะคะจูก็เดินเข้ามาในที่ห้างแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหามุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆกันนะคะ จูขอดูก่อนว่ามีคอลเลกชันคนไหนที่น่าสนใจ เฮ้ย มีเจอสกายด้วยนะคะ นี่สกายเติบโต เย้ ได้ไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ กับสกาย
หึ อะไรนะ พูดอีกทีได้ไหมอะไม่ได้ยินเลย อ๋อ สกายก็คิดถึงเหมือนกัน
โอเคตอนนี้นะคะ จูก็ได้ถ่ายทั้งพี่ๆ แล้วก็บิวกินแล้วก็สกายไปแล้วนะคะผมเรามาดูกันนะคะว่าในแอปเนี่ยมีอะไรให้ถ่ายอีกไหม อืมหุยมีเหล่าน้องสัตว์ให้ด้วยนะคะ ชอบจูชอบอะไรแบบนี้นะคะ มีไดโนเสาร์ด้วย ก็แบบว่างๆอย่างเงี้ยเพราะจูก็ไม่รู้นะคะว่าจูจะทำอะไรดีนะคะ งั้นเราก็ถ่ายน้องสัตว์ของเราแล้วกันมานี่มานี่เรามาหาที่ถ่ายกัน เออวางไดโนเสาร์อะไรไว้ที่ไหนดีอะนั่นไดโนเสาร์ทุกคนเห็นไหมไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น
จ้าตอนนี้จูก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้ ถ่ายมาเยอะมากนะครับกับ เอ เอส ห้า จี Play เอ อาร์ นะคะ
หึ
น่ารักมากทุกคนก็แอบเขินนะคะตอนดูคลิปอะไรแบบเนี้ยดูตัวเองกับไอดอลหล่อๆ
อะไรนะ
<laughs> อ่ะทุกคนก็สามารถไปโหลดแอป เอ เอส ห้า จี Play เอ อาร์ เหมือนจูนะคะ เพื่อมาสนุกกับการถ่ายคู่กับศิลปินหรือไอดอลที่ตัวเองชอบ เสมือนเขามานั่งอยู่ข้างๆกันไม่ว่าจะสถานที่ไหนนะคะ ก็เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆเรานะคะเป็นจูในวันนี้นะคะ ก็มีการไปคาเฟ่มีไปนู่นไปนี่แล้วก็ได้ถ่ายกับไอดอลหล่อๆนะคะ ก็สนุกสนานนะคะ เป็นการออกไปเดินเล่นที่ไม่ได้น่าเบื่อนะคะ เพราะว่าเราก็มีการถ่ายอะไรกลับมาด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยทุกคนโหลดฟรีเล่นฟรี สี่จี ก็เล่นได้นะคะ เต็มอรรถรสกว่าบนเครือข่าย ห้าจี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะทุกคน เนี่ยวันนี้จูก็ถ่ายมาเยอะแล้วนะคะทุกคน จูก็อยากจะดูเหมือนกันนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถถ่ายออกมาได้สวยแค่ไหนนะคะกับแอป เอ เอส ห้า จี Play เอ อาร์ แต่จูจะไม่ให้ทุกคนถ่ายเล่นๆเฉยๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนี้นะคะ ว่าจูมีกิจกรรมมาเล่นกับทุกๆคนด้วยค่ะ ก็มาร่วมกันโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอนะคะ ที่ถ่ายกับ เอ เอส ห้า จี Play เอ อาร์ ลงตรงใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยค่ะ และกดแชร์คลิปนี้พร้อมกับใส่ แฮชแท็ก เอ เอส ห้า จี Play เอ อาร์ และจูก็จะสุ่มแจกแว่น Play วี อาร์ มูลค่า เก้าร้อยห้าสิบ บาท ให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้นะคะผม ซึ่งแว่น Play วี อาร์ ที่จูจะมาแจกให้กับทุกๆคนนะคะ ก็สามารถเอามาใช้กับแอป เอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ นะคะ นี่ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะคะ ที่จะสัมผัสถึงการเล่นที่สนุกมากขึ้นนะคะ กับแว่น Play วี อาร์ ได้ค่ะ ก็ทุกคนรีบๆโพสต์รูปและวิดีโอพร้อมกับกดแชร์เลยนะคะ จูก็อยากจะดูของทุกคนแล้วค่ะ ซึ่งจูเองนะคะก็จะโพสต์ของตัวเองลงในใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเอาไปดูเป็น reference ได้นะคะอ่ะคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย